เต็มไปด้วยภาพแห่งความสิ้นหวังและเหตุหดหู่จากสถานการณ์รถไฟชนกันที่อินเดียเมื่อ สาม วันที่แล้วนะคะ ซึ่งได้รับการจารึกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถไฟครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคนเสียชีวิตใหม่ไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะคะ รายงานในเบื้องต้นพบว่าสาเหตุเกิดมาจากการส่งสัญญาณที่ผิดผิดพลาดขณะที่คนในอินเดียก็มีเสียงเรียกร้องดังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะว่ารัฐบาลจะต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณชลันธรโยธาสมุทรรายงานค่ะ
หลังซ่อมทางรถไฟได้เปิดให้มีการเดินรถตามปกติ เสียงหวูดรถไฟโดยสารแล่นผ่านเส้นทางที่เกิดเหตุ ยังคงมีเศษซากขบวนรถจากโศกนาฏกรรมรถไฟชนที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของอินเดีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ขณะที่การสืบสวนหาสาเหตุ เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในระบบส่งสัญญาณการสับเปลี่ยนราง รัฐมนตรีการรถไฟของอินเดีย กล่าวว่าสามารถระบุสาเหตุและบุคคลที่เกี่ยวข้องได้แล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดจนกว่าการสอบสวนจะสิ้นสุด
विषय में पॉइंट मशीन की बात है, इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग की बात है। इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग में जो चेंज किया जिसके कारण ये दुर्घटना हुई, जिसने भी किया, जिसने भी जो भी इसके कारण है।
ช่วงค่ำวันที่ สอง มิถุนายน ขณะที่รถไฟสายด่วนโคโรแมนเดลเอ็กซ์เพรสกำลังมุ่งหน้าไปทางใต้ ปลายทางเชนไน ทิศทางตรงกันข้าม รถไฟด่วนสายฮาวราซูเปอร์ฟาสต์มุ่งหน้าไปทางเหนือ มีผู้โดยสารรวมกันมากกว่า สองพัน คน ขณะที่รถขนส่งสินค้าจอดอยู่ที่ทางรถไฟลูปไลน์ แต่ความผิดพลาดจากสัญญาณสับรางทำให้รถไฟโคโรแมนเดลเอ็กซ์เพรสพุ่งชนรถไฟขนส่งสินค้าที่จอดอยู่บนลูปไลน์ตกราง และชนกับฮาวราซูเปอร์ฟาสต์ที่มุ่งหน้าไปในทิศทางตรงกันข้าม นำไปสู่เหตุโศกนาฏกรรมรถไฟชนที่ก่อให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดีย ได้ประกาศดำเนินการลงโทษผู้เกี่ยวข้องกับความผิดพลาดครั้งนี้
सरकार के लिए ये घटना अत्यंत गंभीर है। हर प्रकार की जांच के निर्देश दिए गए हैं और जो भी दोषी पाया जाएगा उसको सख्त से सख्त सजा हो, उसे बख्शा नहीं जाएगा।
การออกมาประกาศลงโทษผู้เกี่ยวข้องของโมดี ถูกวิจารณ์ว่าเป็นความพยายามผลักปัญหาให้เป็นเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคล มากกว่าเป็นปัญหาจากระบบและการใช้งบประมาณของรัฐ รายงานของกรมบัญชีกลางและการตรวจสอบเงินแผ่นดินของอินเดียเมื่อปีที่แล้ว ต่อปัญหารถไฟตกรางของอินเดีย ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าอุบัติเหตุรถไฟตกรางของอินเดียคิดเป็นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุทางรถไฟทั้งหมด โดยมีสาเหตุจากอุปกรณ์ส่งสัญญาณรุ่นเก่า ระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ได้รับการดูแลที่ดี รางรถไฟที่เก่าและเสียหาย และความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
Of the Uttar
ขณะที่รายงานระบุว่างบประมาณสำหรับการ
Express. Uh, yes, indeed, locals here talking about uh, delays uh, in uh, rescue efforts by the railways.
ดูแลเรื่องความ ปลอดภัยและการบำรุงรักษา ซึ่ง ควรเป็นเรื่องสำคัญ ที่สุด กลับถูกลด ลงเรื่อย
Uh, there are some discrepancies. Railway
ๆ โครงข่ายรถไฟของอินเดียถือเป็นหนึ่งในโครงข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก
डेढ़ सौ साल का अनुभव ये
สร้างขึ้นมามากกว่า หนึ่ง ร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว
Churchgate station
ตั้งแต่อินเดียตกเป็นเมือง
की कार्यशैली का
ขึ้นของอังกฤษ
पूरा विश्व।
ปัจจุบันมีขบวนรถไฟวิ่งราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขบวน และผู้โดยสารเดินทางราว สิบสาม ล้านคนต่อวัน แต่ก็นับว่าเป็นระบบขนส่งทางรางที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด อุบัติเหตุรถไฟของอินเดียที่รุนแรงที่สุด คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อขบวนรถไฟที่อัดแน่นไปด้วยผู้คน ตกรางลงไปในแม่น้ำช่วงที่มีพายุไซโคลน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต แปดร้อย คน ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มีการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางรถไฟไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน ตั้งแต่อดีตมีรัฐมนตรีการรถไฟของอินเดียเพียงสองคนเท่านั้น ที่ออกมาประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบหลังเกิดเหตุรถไฟชนกัน ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน